สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลิลลี่จะพาทุกคนมามูเตลูค่ะ ที่วัดวิษณุยานนาวา ทุกคนคงได้เคยยินชื่อคุ้นๆไหมคะ วัดนี้นี่ถูกสร้างมานานแล้วนะจะบอกให้ แล้วก็เป็นวัดที่มีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีเทวรูปศักดิ์สิทธิ์สร้างด้วยหินอ่อนแกะสลักมือเนี่ย จากประเทศอินเดียถึง 24 องค์ด้วยกันค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นคู่มือนะคะ การที่จะบูชานะคะ เรียงไล่ลำดับไปเนาะทุกคนระหว่างที่ดูคู่มือนะคะลี่จะบอกว่าเราก็ควรแต่งกายสีสันสดใสนะคะ ไปสักการะค่ะ งดของคาวก่อนที่จะไปไหว้นะคะ ผู้หญิงประจำเดือนงดก่อนอย่าเพิ่งไปนะคะเนาะแล้วก็ถ้าของไหว้ค่ะ แวะซื้อก่อนที่จะไปเลยเพราะแถวนั้นหน้าวัดก็ไม่มีขายนะคะ จะบอกให้นะตอนแรกลี่ก็ไปหวังอย่างนั้นแหละ แล้วก็ไม่เจอนะคะ ก็เลยถือว่ามาบอกกันก่อนที่เราจะไปไหว้ไล่ลำดับแต่ละที่กันค่ะ จุดที่1นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ องค์ปฐมปูชานะคะไหว้แล้วจะสำเร็จทุกประการเลยค่ะ จุดที่2พระแม่อุมานะคะ ช่วยในเรื่องของอำนาจบารมีหน้าที่การงานค่ะ ส่วนจุดที่3นะคะหนุมานค่ะ เป็นอวตารของพระศิวะนะคะ ช่วยในเรื่องของการงานมั่นคงค่ะทุกคน จุดที่4นะคะ พระสิตารามค่ะ ขอในเรื่องของใครที่มีความมุ่งร้ายอะไรกับเราแล้วเราทำดีเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชนะสักทีก็มาขอจุดนี้ได้นะคะ และก็มาถึงจุดที่5ค่ะ องค์ประธานของวัดนี้เลยก็คือพระพิษณุและพระแม่รัศมีนั่นเองค่ะทุกคน จุดนี้เราตั้งหวังอะไรแล้วก็ขอได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องในเรื่องของการเงินโชคลาภการงานเน้นๆเรื่องของการเงินนะคะ จะยิ่งดีมากๆเลย เดี๋ยวตอนกลับนี่จะมีจุดไฮไลท์ตรงจุดนี้นะคะ โอเค มาต่อที่จุดที่6ค่ะ พระธารากิษณะนะคะ ขอในเรื่องของความรักขอบุตรค่ะ จุดที่7ค่ะ พระพุทธเจ้าค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าจะขอพรยังไง ต่อมาจุดสุดท้ายของด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ทุกอวตารนะคะ ขององค์พระวิษณุเลยค่ะ พอเราไหว้จุดนี้เสร็จปั๊บนะ เดี๋ยวเราจะมีทริคดีๆนะคะ ที่จะมาบอกทุกคนกันหลังจากนี้ค่ะ อย่างที่เคยเกริ่นไว้นะคะ เงินนี้คือเงินที่ลี่ถวายพระแม่รัศมีนะคะ ที่บ้านที่หิ้งเนี่ยทุกวันวันละ11 บาท 11 บาทนะคะ จนเต็มแล้ววันนี้ลี่จะมาถวายพระแม่รัศมีนะคะ ที่วัดนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราก็ใส่ลงไปเลยทั้งหมดเลยนะคะจำนวนเงิน 495 บาทนั่นเองค่ะ พอไหว้ทุกจุดของด้านบนแล้วนะคะ เราไปสามารถไปขอพราหมณ์นะคะ ให้เจิมหน้าผากสีแดงค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานั่นเอง และนี่ก็คือทริคขอทรัพย์ค่ะลี่ก็ได้มาจาก ใน YouTube อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากทำตามบ้างค่ะนะคะ ขอทรัพย์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยสบายใจปังนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ที่นี้เป็นทริคนะคะทำให้เราแบบว่า มีเงินมีทรัพย์มีโชคนะคะ เก็บโชคของพระแม่ลักษมีเนี่ยเข้ากระเป๋าตัวเองค่ะทุกคน
ก่อนจะลงไปไหว้ต่อที่ด้านล่างนะคะ เราก็มาลาพ่อแม่ธรณีกันค่ะ โดยการที่เอามือแตะลงไปแล้วก็มาแตะที่หน้าผากนะคะ ถือว่าเป็นการบอกลาท่าน แล้วก็ขอให้เรากลับไปแล้วโชคดีนะคะ ส่วนธูปเนี่ยค่ะที่เราไหว้อยู่ในพานใช่ไหมแล้วมันจะมีธูปเนี่ยให้ลงมาจุดข้างล่างนะคะ เพื่อไหว้องค์พระพรหมค่ะไหว้เสร็จแล้วจะมีห้องด้านหลังนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องด้านหลังกันค่ะว่าห้องด้านหลังจะมีองค์พระแม่ท่านไหนบ้าง และขอพรเรื่องอะไรนะ ห้องด้านหลังนะคะ ก็จะมีพระแม่หลาย ๆ พระองค์เลยนะคะ มีพระแม่ทุตคา พระแม่รัศมี พระแม่สุรสวตี พระแม่กาลี พระแม่สิตานั่นเองนะคะ ส่วนโดยรวมแล้วก็แล้วแต่เราจะขอได้เลยค่ะ ส่วนห้องถัดมานะคะจะเป็นองค์พ่อพระศิวะค่ะนะคะ ใครที่มาที่นี่ตั้งใจมากๆเลยมาขอที่นี่ขอพรอะไรก็ได้ค่ะ องค์พ่อพระศิวะท่านใจดี ท่านประทานพรให้แน่นอนค่ะ เน้นในเรื่องของความตั้งใจจริงใจนะคะ ในการขอพรนะคะทุกคน ห้องถัดมาค่ะก็คือจะมีพระแม่คงคาค่ะ และก็พระแม่อีกหลาย ๆ พระองค์เช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ปกติห้องนี้เขาจะให้มีบูชาศิวลึงด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่รีบไปเนี่ยไม่มีพราหมณ์แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะขอในเรื่องของครอบครัวที่ดีค่ะห้องนี้นะ จุดสุดท้ายค่ะ คือจุดที่เรานะคะควรเตรียมน้ำเปล่าสัก1ขวดนะคะ ไปเพื่อที่จะไป รดน้ำลงต้นโพค่ะ เขาเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่ได้มาลดแล้วเนี่ยอุปสรรคที่มีความทุกข์อุปสรรคหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในชีวิตเนี่ยค่ะ ก็จะดีขึ้นนะคะนะ เหมือนชำระล้างในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ให้ออกไปจากตัวเราเหลือแต่สิ่งดีๆ ที่อยู่ในตัวเรานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอจบทริคนะคะ ในการมูเตลูสำหรับ Lilly แล้ว วันหน้าลี่จะพาไปมูเตลูที่ไหนอีก ต้องรอติดตามชมกันค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ